หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 15 นะครับนะ does และ did นั้นใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ต้องตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับ และหลังช่องหนึ่งนั้นห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น นั่นก็คือห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed เช่นประโยคว่า she went to the supermarket yesterday หล่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้เป็นประโยคบอกเล่า แต่พอเมื่อทำเป็นประโยคคำถามปั๊บมี did นำหน้านะครับนะ Did she go to supermarket yesterday นะครับ หลัง did ต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งคือคำว่า go และห้ามเติม es นะครับนะ แปลว่าหล่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้ใช่หรือไม่ หรือถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็ต้องเป็น she didn't go to supermarket yesterday นะครับ ต้องเป็น didn't go ไม่เติม s นะครับนะ
ต้องรอช้าเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผมหน้าที่15แล้ว Listen นะครับจงฟัง และ tick ตรงทำเครื่องหมายนะครับ ถูกลงไป 5กล่องนะครับนะที่ถูกต้องก็คืออันนี้นะครับ เรียกว่า box นะครับ กล่องหรือว่าสี่เหลี่ยมนะครับโทษทีนะคำว่า box ในที่นี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลว่ากล่องตลอดนะครับ แปลว่าสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ นะแปลว่าสี่เหลี่ยม What is it? มันคืออะไรครับ It แปลว่ามัน is แปลว่าคือ what แปลว่าอะไร แปลว่ามันคืออะไร Pex เป็นคนถามนะครับ นกแก้วที่ชื่อว่า Pex เป็นคนถามว่ามันคืออะไร ลิงนะครับที่ชื่อว่า Max ก็ตอบว่า it's a desk มันคือโต๊ะเรียนหนังสือ หรือโต๊ะนักเรียนนะครับ เดี๋ยวขออภัยเปลี่ยนหูฟังหน่อย รู้สึกหูฟังมันจะไม่ค่อยชัด ลองฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่าครับ มีคลิปเสียง
Track 14. Listen and tick the correct box. Number 1 is the example.
What is it? It's a desk.
Number 1.
What is it?
It's a desk. Number 2.
What is it?
It's a computer. Number 3.
What is it?
It's a bookcase.
Number 4.
What is it?
It's a chair. Oh no, it isn't. It's a cupboard. Yes, it's a cupboard.
โอเคนะครับ ทุกท่านได้ฟังเสียงแล้วนะครับ คุณครูก็เลยนำเอาคลิปเสียงนะครับนะมาแปลงเป็นตัวหนังสือให้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาทำมาให้แล้ว ข้อที่หนึ่งนะครับ What is it มันคืออะไรคำตอบนะครับในคลิปเสียงคือ It's a desk มันคือโต๊ะเรียนหนังสือหรือว่าโต๊ะนักเรียน ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ อันนี้เป็น a chair นะครับเป็นเก้าอี้ ไม่ใช่ พอข้อที่สองนะครับเขาก็ถามมาเดิมนะครับว่า what is it มันคืออะไร ในคลิปเสียงนะครับ ก็พูดว่า it's a computer มันคือคอมพิวเตอร์ ดังนั้นก็นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมของรูปคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่คุณครูไม่ขีดให้นะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ ถ้านักเรียนที่เคยเจอเทคนิคการสอนหรือสไตล์การสอนของครูอภินันท์ก็จะทราบดีนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าขีดให้นักเรียนก็มาถึงลอกเลยโดยที่ไม่ได้ฟังนะครับ ก็ไม่ได้ความรู้อะไรเลย ไปข้อที่3ครับ What is it มันคืออะไร It's a bookcase นะมันคือชั้นวางหนังสือหรือตู้ใส่หนังสือนะครับ นักเรียนก็เห็นภาพแล้วว่าไหนตู้วางหนังสือ ก็ขีดถูกลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ เขาถาม what is it เหมือนเดิมนะครับนะว่ามันคืออะไร แต่คำตอบเขาตอบยาวหน่อยนะครับว่า it is a chair เขาตอบว่าเก้าอี้ก่อนนะครับ มันคือเก้าอี้ it แปลว่ามัน it แปลว่ามัน แล้วตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับ it's มันคือ a chair เก้าอี้ แล้วเขาก็บอกว่า no it isn't ไม่ มันไม่ใช่เก้าอี้นะครับ it คือมัน แปลว่ามัน มันก็คือเก้าอี้นั่นเองนะครับ it คู่กับ is นะครับ แล้วเป็นประโยคปฏิเสธก็ is not นั่นเอง แต่ตัวย่อก็เลยอ่านว่า it isn't ไม่ มันไม่ใช่เก้าอี้ เขาก็เลยพูดต่อ it's a cupboard a cupboard ออกเป็น cupboard นะครับนะเวลาออกเสียง มันเป็นตู้อเนกประสงค์ หรือตู้กับข้าว หรือตู้เสื้อผ้า ได้หมดนะครับนะคำว่า cupboard ดังนั้นนักเรียนก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไปที่รูปนี้เลยนะครับ และแล้วหน้าที่15นี้ก็จบนะครับแต่คุณครูไม่ได้เขียนว่าจบหน้า15ปกติคุณครูจะเขียนนะครับว่า จบหน้า15ไปต่อหน้า16กันเลยครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ